สวัสดีค่ะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้พี่หยกจะมาเผือกเรื่องอาจารย์ มหิดลนะ ปราศัยขอโทษทักษิณนะที่ได้กล่าวโทษว่าร้ายทักษิณให้เกิดความเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายโดยใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ แอบอ้าง เพื่อปลุกระดมให้ กลุ่มกปปส.ออกมาประท้วงค่ะแบบว่า คืออยากจะพูดไม่ใช่หรอกคือจริงๆไม่อยากจะยุ่งเรื่องการเมืองนะช่องเนี้ย ไม่อยากจะยุ่งเรื่องการเมืองแต่ว่า ที่อยากจะเผือกไม่ใช่หรอกค่ะ คืออยากจะบอกว่าตอนคุณทำตอนก่อนคุณจะขึ้นเวทีคุณน่าจะคิดดีๆก่อนไม่ค่อยไปนะ คุณโดนเขาเป่า คุณดูยังไงแค่ คุณรู้ได้ยังไงแค่คนบางคนพูดว่าทักษิณ คิดร้ายทักษิณเป็นคนชั่วทักษิณเป็นคนไม่ดีคุณไม่คำนึงถึง เขาเรียกอะไรอะ สิ่งที่ผลงานที่ทักษิณให้กับประชาชนบ้างเลยเหรอคุณขึ้นประกาศบนเวทีขนาดนั้นคุณประกาศเปล่าว่าทักษิณชั่วทักษิณเลวแต่ว่า มีการรีรัน กันอยู่หลายรอบในทีวีช่องบูสกายช่องนี้ก็เป็นบ้าเป็นบ้าคนที่ดูก็บ้านะ คนดูบูสกายวนไปวนมา ช่องนี้ มันเสี่ยมอ่ะมันเสี่ยม มันเป็นช่องการของพรรคประชาธิปัตย์โดยตรง มันเป็นช่องที่ มีไว้เพื่อทำร้ายฝ่ายตรงข้ามฝ่ายขั้วการเมืองโดยตรงนะคะ อย่าไปสนับสนุนมันเลยแต่ว่าช่องนี้ไม่แน่ใจว่าถูกปิดไปหรือยังนะเพราะว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา เพราะว่าจริงๆไม่เคยดูไงไม่เคยดูแต่ว่าเห็นผ่านๆแวบๆรู้สึกไม่ชอบ ฟังทีฟังแบบ พอมีคนเปิดผ่านๆไปจะบอกว่าเปิดนี้เปิดนี้เพราะว่ามันเสี่ยมไงเราจะไม่ฟังเลยนะช่องนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันปิดไปหรือยังช่วงที่ มีกระแสต่างๆนานา แล้วก็เป็นช่องที่พิธีกรนักข่าวนี่แบบ พูดจาแบบ เหยียดเพศแม่น่ะเราก็เลยไม่ชอบนั่นแหละ มันเรื่องของอาจารย์มหิดลก็ที่กล่าวปราศัยบนเวทีกปปส.โดยการนำของสุเทพเทือกสุบรรณน่ะก็ มีการรีรันวนไปวนมาอยู่หลายรอบนะแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกค่ะประเด็นมันอยู่ที่ตอนคุณขอโทษน่ะ คุณไปขอโทษกันอยู่ในศาล แล้วก็ มันก็มีการรีรันแค่ แค่ข่าวออกสื่อออกข่าวแค่วันเดียวไง แต่ก็คงไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องรีรัน มียูทูบเบอร์หลายท่านนะ เอามา rerun ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคือสิ่งที่กลุ่มกปปส.ทำไปมันไม่ถูกต้องไง เขาใช้พระเกียรติของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะ พระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศอ่ะ นั่นแหละว่าจะพูดพระบรมโกศแล้วเมื่อกี้คิดไม่ออกลืม นะคะ ที่ใช้พระเกียรติของพระองค์ท่านมาเพื่อ ทำร้ายมาเพื่อปลุกระดม ชาวไทย เพราะเขาคิดว่าคนไทย มีความรักและศรัทธาในหลวง นะคะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยมากมาใช้ พระเกียรติของพระองค์ท่านมาเป็นเครื่องมือเพื่อทำลาย ฝ่ายขั้วการเมือง โดยเฉพาะ ทักษิณและพรรคเนี่ยนะคะเพื่อให้ ย่อยยับไปเลยว่างั้นเถอะแต่ว่าบังเอิญว่าประชาชนเขามีหูมีตาไง นั่นแหละ ถึงก็คงไม่อยากจะอะไรมากหรอกเรื่องคลิปนี้เพราะว่า ก็อยากจะมาเผือกว่า อยากจะให้ ถ้ามีครั้งต่อไปนะคะถ้ามีการปลุกระดมการนำโดยการนำของสุเทพอะอยากจะให้หลายๆท่านคิดหน่อยว่า คุณควรไปไหม สุเทพเป็นคนยังไงที่ไปกล่าวหาคนอื่นว่าชั่วว่าเลวว่าอย่างงู้นอย่างนี้คุณดูสุเทพดีท่วนดีหรือยัง ถ้านักการเมืองมีโกงทุกยุคนะโกงทุกยุคโกงมากโกงน้อยเท่านั้นแหละไม่เคยเห็นหรอกว่าพรรคการเมืองพรรคไหนไม่โกงหัวหน้าไม่ทำลูกน้องก็ทำอย่างทักษิณเนี่ย เขาจะโกงไปทำไมเขารวยมาก่อนที่จะเป็นนายกอีกคุณคิดตรงนี้ก่อนเขาทำธุรกิจเขาร่ำรวยมาก่อนที่จะเข้ามาลงเล่นนายกแต่ก่อนเขาก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์ ไปสืบดูดีๆไม่ต้องเชื่อพี่ก็ได้ไปเขาอยู่พรรคประชาธิปัตย์แต่ว่า มันไม่ใช่แนวทางของเขาเขาถึงลาออกมาตั้งพรรคเองคุณเคยนึกถึงตรงนี้ไหมว่าทำไมทักษิณถึงลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์มาตั้งพรรคเองทั้งที่แต่ก่อนเขาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ใครที่ไปขอถ่ายรูปกับเขา ก็คุณติ่งมอลลี่ไงคุณติ่งมาริกาไงแล้วทีนี้ มาขออยู่พรรคกับเขาด้วยทักษิณมองเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เขาก็ไม่รับ ไม่เอากลายว่านางก็โกรธแค้นทักษิณโจมตีกันทุกอย่างนะอยากให้คุณคิดหน่อยว่า คุณลองไปหาย้อนดูคนเก่าๆของพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาลาออก แล้วเขาลาออกแต่ว่าเขาไม่ได้มาอยู่ฝั่งทักษิณนะเขาลาออก เขาไม่รู้ไปเล่นการเมืองทางไหนเขาลาออกแล้วเขามาพูดนะว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นยังไง พรรคประชาธิปัตย์เป็นยังไง เขาถึง มันไม่ใช่แนวทางของเขา แนวทางของเขาคือเขาอยากมาช่วยประชาชน แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์มันไม่ใช่แนวทางของเขา มันดีแค่เปลือก เขาถึงลาออกนะคะ คุณเลยไปหาฟังเลย คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ ไปหาข้อมูลดู แต่ก่อนเนี่ยทักษิณก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์ พรรคคนดีของพวกคุณนั่นแหละ ถ้าทักษิณอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ถึงทุกวันนี้ แล้วทักษิณได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค ทักษิณจะเป็นคนดีในสายตาคุณไหม ถามไว้แค่นี้แหละนะคะ ก็ คราวหน้าคราวหลังก็ก่อนจะขึ้นเวทีประท้วงอ่ะ โดยที่มีสุเทพเทือกสุบรรณหรือการนำของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย คุณควรคิดให้ถี่ให้ถ้วนก่อนนะคะว่าประวัติเขามันเป็นมายังไง คุณไปหาข้อมูลดูก็ได้ในวิกิพีเดียใน อากูเยอะแยะ การ คอร์รัปชันการอะไรเขาโจมตีคนอื่น แต่ของเขารอดทุกคดี เขาไม่ใช่ว่ามันเป็นคนดีหรอก มันมีคนหนุน เอาพูดแค่นี้แหละค่ะ ยังไงนะคะ ฝาก คลิปนี้ก็จะเผือกแค่นี้กับอาจารย์มหิดลเนาะ หรืออาจารย์หลายๆท่าน หลายๆฝ่ายจากหลายๆมหาลัยเนาะ ที่คิดจะไป หนุน เอาเวลาราชการไปหนุนม็อบการเมืองนะ คือตามหลักมันก็ผิดแล้วที่คุณเอาเวลาราชการเวลาทำงานแทนที่คุณจะทำงานให้หน้าที่คุณ ให้มันดี แต่คุณเอาเวลานั้นไปหนุนม็อบนะ หนุนม็อบแบบที่มาขวางการเลือกตั้งเอ่ย แบบว่าขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเอ่ยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่หน้าที่คุณ คุณควรจะคิดให้ดีก่อนนะคะ คุณกวีก็เหมือนกันนะคะ คุณควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะ ไม่ใช่มาทำแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ